อ่ะเข้ามาแล้วยังคะคุณลูกค้าคะตอนนี้นะแล้วก็มีสิ่งดีจาก Department Store นำเสนออีกแล้วเนาะ
ก็เริ่มตอนนี้เลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเออเริ่มไปเลยค่ะงั้นเลยอ่ะ
นี่นะคะตอนนี้เราก็เข้ามาในไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขอกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ เพื่อจะได้อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวนะคะสายกล้องค่ะสายกล้องได้บังกล้องค่ะ จัดระเบียบนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค อ่ะก็แล้วก็แชร์ค่ะก็แล้วก็แชร์ค่ะแล้วก็แชร์กันไปด้วยนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 1นะคะหน้าชาบูชิกับแบรนด์เดียน่าผ้าไทยนะคะ กลับมาอีกกับโปรโมชั่นที่หลายคนแบบว่า สนใจมากๆเลยก็คือลดสูงสุด 50%
ค่ะ
นะทั้งเคาน์เตอร์เลยนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนาะอันนั้นพิมพ์ผิดนิดนึงนะคุณ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะคะ 13-15 กรกฎาคม 3 วันเท่านั้นเราก็เลยมาไลฟ์บอกก่อนเลยนะบอกกันเลยนะคะพรุ่งนี้ก็มาช็อปกันได้เลยนะคะเดียน่าผ้าไทยแล้วก็จะมีผ้าแล้วก็เครื่องประดับมากมายเลยเราจะไปกันเร็วๆให้ดูเป็นแบบคร่าวๆนะคะดูตรงข้างหน้ากันเราก่อนนะคะตอนนี้เราก็มีเป็นแบบว่า เป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆเป็นหมวกเป็นผ้าคลุมเป็น
ค่ะ
กระเป๋า นั่นนู่นนี่นะคะก็ราคาหลักร้อยนะคะเหล่านี้แล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะพวกปิ่นพวกอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็จะออกสไตล์แบบล้านนา
ล้านนา
นะคะพวกเครื่องเงินนี่ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
หรือว่า อันนี้300เองค่ะ
เห็นไหมคะราคาไม่แพงเลยแล้วก็พวกนี้เราลด 50% ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
50%หมดทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดเลยทุกชิ้นค่ะค่ะ
อุ้ยตายน่าสนใจมากเลยนะ ถ้าอันนี้300ลด 50% ก็150เองนะคะ
150 บาท
อุ้ยถูกมากเลยอ่ะกล้องเรามาซูมมาซูมมาซูมไม่ได้แบบว่าอันนี้ทั้งหมดแล้วก็ซูมไล่ไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งสร้อยคอ นะคะ
ไล่ ไปเลยค่ะเนี่ยมันจะมีทั้งเข็มขัดใช่ไหมคะเครื่องเงิน ทั้งหมดเลยรองเท้า
ค่ะ ค่ะ
นะรองเท้าเป็นแบบว่าแบบชาวดอยแบบอะไรเงี้ยจักสานผ้ากระสอบใช่ไหมคะตัวเนี้ย
ผ้ากระสอบผ้าทอลายกระสอบ
อ๋อสวยมากเลยค่ะแบบนี้คู่เท่าไหร่คะ
พันเดียว
ก็
เหลือ 500
เหลือ500 สำหรับวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่15
ค่ะ
กรกฎาคมนะคะคุณลูกค้าอย่างนี้กระเป๋า
ค่ะ
นี่ 1,800 ก็หาร 2เลย
1,800 เหลือ900 บาท
นะคะโอ้ เลิศมากเลยทีนี้เรามาที่เสื้อผ้ากันบ้างนะคะ นะเสื้อผ้าแล้วกล้องเราก็จะแพลนไปเราจะมาเป็นแบบ เป็นอย่างนี้เลยนะคะอ่ะ ไปแบบว่าเร็วๆเราจะไม่ได้แยกให้ดูทุกตัวนะคะแบบนี้ก็จะทรงแบบว่า
สวยหรู
เป็นแบบผ้าลูกไม้
ลูกไม้
สวยหรูดูดี
ลูกไม้นอก
นี่นะคะลักษณะแบบนี้อย่างนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ พันพันกว่าค่ะก็ลดเหลือ900
ประมาณนั้นนะคะลูกค้านี่ดูตามหุ่นเลยค่ะ
อ่า
ลองเราไล่ลงมาเลยสวยมากเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบแฟชั่นสมัยแบบร5ร 6 ประมาณนี้นะคะ
ร 5 ใช่ ใช่แล้ว
แล้วก็จะมีมุกว่าแฟชั่นสมัยนั้นจะเป็นมุกประดับแบบนี้สวยงามมากแล้วเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบออกแนว
ค่ะ ใยกัญชงค่ะ
ชาวเขา นะคะแนวชาวเขา
และเป็นดีไซน์แบบสมัยใหม่ร่วมสมัย
อ๋อก็ตัดเย็บออกมาแบบสมัยใหม่
ร่วมสมัยค่ะร่วมสมัย
นะคะแบบนี้ก็ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้5,500
แล้วก็หารสองวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
เริ่มราคาพิเศษเลย ทรงดอยนะคุณลูกค้า
อันนี้ผ้าไทย ผ้าไทย
ผ้าไทยแบบทรงแบบทางเหนือ
จ้ะทางเหนือใช่
ทรงทางเหนือนะคะหรือว่าทางล้านช้างล้านช้างล้านนานี่ก็ใส่แบบนี้ทางลาวได้ใส่แบบนี้
ใช่ ใช่ ล้านนา ค่ะ
ก็สวยงาม
ค่ะ
ทรงนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้1,200ก็เหลือ 600 บาท
ก็ อุ้ยตายแล้วหลักร้อยถูกมากเลยจริงๆนะคะคุณลูกค้าเห็นไหม
ค่ะงานปานีต
ตอนนี้ที่สุดเลย เรามาดูทรงนี้นะคะ
อันนี้เป็นใยกัญชง
ตอนนี้1,200ก็เหลือ 600
ค่ะ โอ้600 บาท
ถูกมาก ถูกมากมันจะมีหลากหลายสีนี่สีชมพู ใส่กับผ้าสิ้นนี่ก็สวยงามมากเดี๋ยวใส่กับกางเกงดอยนะคะ
ใช่แล้ว
มันก็จะแบบสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ 50% นะคุณลูกค้านะ 50% เลยนะจ๊ะ ลดเยอะมากค่ะเรามาฝั่งด้านนี้กันบ้างนะคะ ผ้าสิ้นกันบ้างนะคะ ก็มีของไทย เดียน่าผ้าไทยนะคะเป็นกระป้ายร้านเลยนะคะตรงนี้ โดดเด่นมากเลยทีเดียวสวยสดงดงามแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าสิ้น เป็นผ้าสิ้นแบบว่า
ทั้งราวเป็นไหมจกค่ะ
นี่
ไหมจก
นะคะใหม่
มีทั้งราวแล้วก็ ผ้าสิ้นไหมที่นี่ ค่ะที่ อุบล
สวยมากจะเป็นแบบผ้าสมัยเก่าแก่
อันนี้ อันนี้ผ้าอุทัยใช่ใช่ค่ะเป็น
นะคะ ผ้าปูไทย
อันนี้ผ้า
นะคะ เอาผ้าอุทัยธาน
อุทัยธานี อุทัยีธานีอันนี้ราว อันนี้ราว
ในทางลาวใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ราวค่ะอัตตปือค่ะ
พวกเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นไหม
ก็10,000 กว่าบาทลดแล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ก็ประมาณแบบว่า
9,000 8,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้น ไหมราคาพันนี่หายากมากเลยนะคะมันไม่มีนะ
ค่ะเป็นจกเลยค่ะ
3 วันเท่านั้นนะ3 วันนะคะ13
ค่ะ
ถึง 15นะคุณลูกค้า อันนี้กางเกงบ้างค่ะ
มาใหม่
กางเกง สมัยใหม่เลย
อันนี้เป็น cotton 100%ค่ะ cotton 100%แบบใส่สบายนุ่ม
ดูสิมันเป็นกางเกงแบบสมัยใหม่ที่แบบวัยรุ่นชื่นชอบ
สมัยใหม่ค่ะแฟชั่นนิดๆค่ะแฟชั่นคนชอบแฟชั่น
ราคาขอดูราคาหน่อย อุ้ย450หารสอง
ค่ะ เหลือ200
ไป
กว่าครับ
225
225
อุ้ยราคาโอเค
หน้าหน้าหน้า
ดีงามราคาดีงามมากเลย่ค่ะแต่ละพิธีกรเริ่มแบบ
ดีงามใช ก็มี หลายๆทรง
มี
สนใจก็
อ๋อนี่ไงกางเกงทรงแบบว่าทรงดอย
ตรงดอยค่ะตรงดอย
ตัวเล็กๆฉันจะได้เสียเงินแน่เลยพรุ่งนี้
ค่ะ อันนี้
450เหลือ225 200สวยๆแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฉันได้เสียเงินจริงๆข้างล่างแบบตรงนี้
ค่ะ อันนี้สำหรับแบบคนชอบขายาวนิดค่ะ
ขายาว คนตัวสูงหน่อยเอซีนี้ก็จะลากพื้นหน่อยแต่ว่าเนี่ยยังแอดมินเราได้แอดมินพิการอ่ะได้เลยตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวยาวตัวนี้ตัวยาวตัวนี้
อ่า
อุ้ย500 250ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตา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 ยโอ้ตาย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 ชอบมาก
อืม ค่ะ
เนี่ย แล้วก็เสื้อ
เป็นงานปักมือ
งานปักมือนะคะเสื้อดอก 4,500 ปักมือก็ต้องฝีมือนะคะราคาต้อง
เหลือ 2,250 บาทค่ะค่ะ
2,200 เนี่ย
งานวิจิตร
สวยสดงดงามมากเลยนะคะอุ้ยหรือจะเป็นแบบว่าออกแนว
เป็นแบบ
นี่
ใส่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อ่ะนี่
ค่ะ
เผลๆไปสิคะแขนกุดไปเลย
มีทั้ง ค่ะ
นะอยู่ที่พี่สมัยก่อน
แล้วก็มีเดทนะคะเดท
อ่ะยื่นให้กล้องเลยค่ะไม่ต้องเป็นไรค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวโทษนะคะเดี๋ยวก็
กล้องเดี๋ยวเขาจะไปหาเองนะคะ
ค่ะค่ะ แล้วมีทั้งเดท
เดรสก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเดรสเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยแต่ราคาไม่เห็นค่ะราคาหายไป
450 บาท
อ๋อนี่ไง450 225ค่ะซื้อเป็นชุดสิคะอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะอันนี้ก็450บาทเหลือ225 บาท
เออถูกมากเลยค่ะ
ค่ะ
มารอบนี้จะเจออะไรแบบนี้เนาะรอบที่เรามาเมื่อกี้ทำไมไม่เจอเนาะหรือว่าเรามองข้ามไป
ค่ะ ค่ะ อันนี้มีสำหรับผู้ชายด้วยนะคะ ผู้ชายใส่แบบเบาๆเย็นๆนะคะ
อ๋อ
ค่ะมีทั้งแขนสั้นแขนยาว ราคา450บาทเหลือ225บาทค่ะ ค่ะ
เนี่ยข้างใน เออเราจะมาจับข้างในเราไม่ค่อยได้มาแบบ
ค่ะ
เนี่ยกางเกง
กางเกง ชาวเขา
ยังว่ากล้อง กางเกงจอกหากล้องไม่เจอค่ะเมื่อกี้ขออภัย
<laughs> ค่ะ อันนี้9,000เหลือ4,500 บาท
สี่พัน
เป็นผ้าแต่งด้วยผ้าชาวเขา
เนี่ยนะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นผ้าใยกัญชงแบบชาวเขาเลย <laughs> ค่ะดีไซน์แบบสำหรับ
อืม สวยจังเลยอ่ะสวยมาก
คนดีไซน์
จะเป็นแบบ
เป็น
คนแบบโบราณใช่ไหมคะโบราณโบราณ
ใช่ค่ะ
คนเก่าคนแก่ที่สืบทอดกันมาหายากเดี๋ยวนี้ก็เหลือไม่กี่คนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงเนี้ย
มีงานศิลปะของคน
ใช่
พื้นถิ่น
พื้นเมืองของเขาพื้นถิ่นเขา
ค่ะ
นี่สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็1,800ก็เหลือ900มีผ้าแบบนี้ได้ราคา
ได้เลยค่ะน้องจ๋า
มันเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
อันนี้
240 บาทค่ะ
240
ค่ะ ผ้าใส่สบายค่ะน้อง
ลดได้ไหมคะ
ค่ะก็ลดได้อ่ะลดให้พิเศษ
เท่าไหร่คะ
อ่า200
เหลือสอง
ค่ะค่ะ
แม่
แป๊บนึงนะคะค่ะค่ะค่ะ
เอาถ้ามันเป็นเหมือนมันเปลี่ยนแบบใจให้มันเหลือจากเขาโทรมาหาเขาว่าหันมันบ่เป็นมันเจ็บแล้ว เอาเร็วๆเขาจะไปเบิ่งเองเขาบอกมันบ่ แค่นี้ละ เออเบิ่งแล้ว โอเค มันจะยากอะไรทำไมจะไม่รู้เรื่องที่ตุ่มไปคุยอ่ะที่ชุ่มไปคุย ต่อเขา200ได้ไหมเอออะ เอาก็เอาอีกเงินพัน พูดอะไรไม่รู้จักฟังเขาจะทิ้งเฉยๆทีนี้เอาตัวใหม่นะมีตัวใหม่นั่นน่ะลองแทกดูตัวเองใส่ได้ไหม
ใส่ได้สบายเลยค่ะ
มาเลย
ค่ะใส่ได้สบาย
ล่มน่ะ
ค่ะ
แก้วน้ำก็ไม่รู้จักทิ้งจักอะไรเป็นอะไร
ค่ะ 500 บาท
วันพรุ่งนี้ก็500 บาท
ค่ะ เป็น
อันนี้เป็นผ้าคราม
ผ้าย้อมคราม
จากสกลนครไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแล้ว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 
ค่ะ ผ้าเนื้อดีเลยค่ะ
อืม
เป็นผ้าสาลู
อืม
ค่ะ
คือเบาบางสบายใส่แบบ
ค่ะ
หน้าร้อนได้ดีมากเลย
ค่ะ
เพิ่งมาใหม่เพราะเรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีทั้งกระโปรงมีทั้งกางเกงนะคะ
กางเกงเป้า
นี่
ต่ำ
เนี่ย
ตัวนี้เท่
เอออันนี้เป็นแบบ ขายาวเท่ๆขาสั้นใส่สบายสบายสั้นแบบว่าสามส่วนสี่ส่วน แล้วแต่ชอบ ราคา300ก็เหลือ150ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณลูกค้า อืม แล้วเราก็จะไปแบบเร็วๆมาดูคุณภาพแบบเร็วๆผ้าสิ้นสวยๆงามๆนะคะหลากหลายสถานที่หลากหลายภูมิภาคนะคะอันนี้เราจะเริ่มจากทางด้านนู้นมาจากไหนคะตรงนี้ผ้าสิ้น
ผ้ามัดหมี่ของบ้านหมี่ค่ะ
อันนี้
ผ้าจกของสุโขทัยแล้วก็นี่ผ้าราชบุรีค่ะ
มา ตรงนี้ใช่ไหมคะที่ว่า
คูบัวค่ะ
สวยๆฝั่งนี้
อันนี้ผ้าหมักโคนของสุโขทัย
อื
ศรีสัชนาลัยค่ะ
ม ถ้าเป็นพวกสิ้นเนี่ยจะราคาอยู่ที่ตกประมาณไหนคะถ้าสิ้น
3,200 3,000
โดยประมาณ
ก็ลดแล้วก็เหลือ 1,500 บาท 1,600 บาท
อ้าว เหรอคะ
ค่ะ
อาจจะแบต อาจจะ ชาร์จแบตไม่เพียงพอค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเพิ่งเอาไปไลฟ์ <laughs> มาชาร์จยังไม่เต็มค่ะแอดมิน ขาดขาดหายหายใช่ไหมคะ แต่ก็พูดดังๆหน่อยแล้วกันเนาะ อ๋อ ไม่ชาร์จไม่เต็มค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะคุณค่ะ แต่ว่าของคุณสมัยชัดอยู่เนาะ เพราะ MC ก็พูดดังแล้วกันค่ะพูดดังๆ
มา อ่ะงั้นอ่ะงั้นอ่ะงั้น
ไม่เป็นไรค่ะ พูดดังๆได้ยินอยู่เนาะ พูดในใกล้ๆกล้อง
<laughs>
น่ะ ฝั่งทางด้านนี้
ค่ะอันนี้เป็นผ้าจก ของอุตรดิตถ์ค่ะอุตรดิตถ์
นี่ก็ประมาณ
งดงาม
ราคา
ก็หลักพันนะคะหลักพันก็2,000กว่าบาท3,000กว่าบาท4,000 กว่าบาทก็
แล้วก็ซื้อในราคาครึ่งราคาก็พันพันนิดนิดใช่ไหมคะ
ครึ่งราคาหมดค่ะใช่ค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าอุตรดิตถ์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นผ้าจกอุตรดิตถ์
ลายเขาจะแบบว่าลวดลายสีสันนะคะอุตรดิตถ์เนี่ยสีสันก็จะสดใสพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นทางภาคกลาง
อันนี้ผ้าคามค่ะของสกลนครค่ะ
นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสวยงามมาก
ค่ะ
แบบนี้ทางอุบลเขมราชเราก็มีนะคะ
ค่ะ
นี่นะ นี่เคยซื้อมาผืนหนึ่งลักษณะคล้ายลายนี้เหมือนกันก็หลักพันเหมือนกันนะคะ
ค่าหลักพันค่ะก็ลดแล้วไม่ถึงพัน
โอ้ ผ้าสิ้นแบบนี้ไม่ถึงพันนี่หายากนะคะจริงๆไปงานไหนก็เหอะไปโอท็อปไปแล้วก็ตามอ่ะมัน 2,000 3,000อยู่แล้วผ้าสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ของดีค่ะ ของคุณผู้ชายบ้างเดี๋ยวจะน้อยใจ เป็นผ้าแบบทรงสไตล์
ผ้าสรงนะเป็นไหมค่ะค่ะค่ะ
ผ้าสรงก็ตัด แต่เป็นเสื้อแบบนี้ก็2,000นะคะก็ลดครึ่งราคาสีเหลือพันเดียวไปเลยจ้ะ สำหรับคุณผู้ชายนี่ก็จะอาจจะเป็นสูท
เป็นสูตร
ออกงานนะคะไปออกงาน โอ้อันนี้มัน
รู้ ค่ะ
หลายตัวหรือเปล่าคะเอาตัวเดียวเหรอ
นั่นตัวเดียวค่ะ
<laughs> ดูหนักนะคะ
ค่ะหนักค่ะ
อุ้ยแต่ไม่หนักเท่าไหร่นะก็นึกว่าจะหนักแบบสูทแบบอันนี้
ค่ะ ไม่หนักไม่หนักค่ะ
ไม่หนักเลยค่ะเป็นเบาๆค่ะแต่มันจะดูแบบดูพองให้
ค่ะ ทรง ทรงแบบภูมิฐานดูดีดูหรูดูดีใช่ค่ะ
ให้ ไหลกว้างให้ไหลกว้างภูมิฐานขึ้นมาหน่อย
เป็นสูตรนะคะเป็นสูตรลักษณะสูตร
ถ้าสูทลักษณะแบบนี้ก็ป
สูตรผ้าไทย
ระมาณ 6,000
6,000เหลือ3,000
พรุ่งนี้เหลือ 3,000 นะคะ
ค่ะ
สูทผ้าไทยสวยแบบนี้เหลือ 3,000 นะคุณลูกค้า วันพรุ่งนี้รีบมาเลยนะโปรวันแรกนะคะวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
10 โมงเช้าเนี่ยให้มาช็อปเลย นะสินค้า 50% เนี่ยมันไม่ได้แบบมาบ่อยๆนะเดียน่า ก็จัดโปรพิเศษให้เฉพาะแบบ Sunee Tower เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กล้องเราก็แพนไปด้วยแล้วกันประมาณนี้นะคะแล้วก็เครื่องประดับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นโซนแบบย้อน ทรงสมัยไทยมันพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เครื่องประดับก็มีนะของเดียน่า เครื่องประดับเดียน่านะคะ จะมีหลากหลายพวกนี้จะเป็น หินแบบมงค
หินมงคล
ล
ค่ะ
ซึ่งจะมีบางอันที่แบบใส่แล้วก็ ถูกหวยโรยเบื่อ <laughs> เยอะเหมือนกันนะคะ
ปังเลยค่ะ
อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะสีลักษณะแบบนี้ค่ะ
เป็น turquoise ค่ะ turquoise
แบบเนี้ย มันจะแบบว่าทำให้เรามี
เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคด
โชคีดีโชคลาภพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีทำเป็นแบบ กำไลบ้างเป็นจี้บ้างสร้อยคอบ้าง
จี้บ้างค่ะเข็มกลัดสร้อยคอต่างหูครบเซตนะคะ
อ่า สวย สวยมากเลยค่ะ ราคาก็ประมาณหลักพันใช่ไหมคะ
หลักพันค่ะหลักพันหลักร้อยอะไรค่ะ
แล้วก็ลดราคาเหลือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเลย
ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
สวยมากเลย งดงามที่สุดเลยนะก็ไล่ไปตามอย่างเงี้ย ด้านบนจะเป็นแบบว่า
อลังการนิดๆนะเป็นหินเป็น
มาก
ควอตซ์นะคะแล้วก็เป็นดีไซน์ สำหรับคนที่ชอบเครื่องประดับแบบชิ้นใหญ่นะคะ
นะคะกล้องไม่รู้จะแผ่นอะไรเลยนะคะแต่คือละลานตาไปหมดเลยนะคะตอนนี้สวยสดงดงามไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ข้างบนข้างล่างครบหมดเครื่องประดับครบหมดเลยแล้วแหวนต่างหูสร้อยคอกำไล
คออะไร
เข็มกลัด
กัด
ทุกอย่างที่แบบว่าคุณผู้หญิงชื่นชอบเอาไปประดับประดา สวยสดงดงามนะคะมีครบเลยที่เดียน่าผ้าไทยคุณลูกค้า แล้วลูกค้าก็แบบอู้ชื่นชอบมากๆเลยโดยเฉพาะถ้าลด 50% เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า คุ้มราคาที่สุดเพราะของพวกนี้มันเป็น ฝีมือคนทำทั้งหมดมันคืองานฝีมือเพราะฉะนั้นเขาจะบวกเรื่องของฝีมือราคาฝีมือเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วลดราคาแบบอย่างเงี้ยถือว่าถูกมากๆด้วยส่วนของแหวนก็สวย สวยมากเลยนะคุณลูกค้าจริงๆนะคะก็มาสอบถามได้นะคะ หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะคะ
หลักพันค่ะค่ะ
หลักหมื่นไหมคะเครื่องประดับเราเห็นไหม
มีค่ะแต่ว่า แบบสวยมากค่ะสวยคุ้มคุ้ม
คือ
คุ้มจริงๆเลยค่ะ
คนที่ชอบอ่ะเขาก็โอ๊ยมันไม่แพงหรอกถ้าถูกใจยังไงก็ไม่แพง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่ก็มาที่เดียนาได้เลยลูกค้าก็มาอุดหนุนกันเรากลับไปที่ฉากของเราเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ก็ไปเร็วๆ
เร็วค่ะ
นะคะใครที่สนใจ นะใครที่สนใจก็แวะมาได้เลยค่ะเดียนาผ้าไทยของเรามีเครื่องประดับสวยๆด้วยอยู่ตรงชั้น1นะคะหน้าชาบูชิเลยถ้าจะมาฝั่งทางอีออนนี่ก็เดินตรงมาเจอเลยมาฝั่งทางธนาคารกรุงไทยก็เดินตรงมา ขวามือเจอเลยนะคะเดียนาของเราตรงนี้อย่าลืมนะโปรโมชั่น 50% 3 วันเท่านั้น 13 14 15 กรกฎาคม 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม นะคะที่ห้าง Sunee Tower ของเราวันนี้ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามเรานะคะแต่ต้นจนจบขอบคุณที่ทักทายไปด้วยนะคะเสียงไม่ดังไม่ดังยังไงก็ขอบคุณจริงๆอย่าลืมแวะมาอุดหนุนก็ได้นะคะเดี๋ยวนะใครอยากสั่งออนไลน์ก็ได้นะตอนนี้เราก็มีส่งเคอรี่ให้อยู่นะคะส่งฟรีทั่วประเทศซื้อครบ500 บาทส่งฟรีทั่วประเทศสิ้นเดือนมาถึงสิ้นเดือนโปรโมชั่นนี้ค่ะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วไปกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ